สวัสดีค่ะ วันนี้ Chob Share ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะคุยกันในเรื่องของคนดังนะคะ อีกคนนึงซึ่งตอนนี้ดังมากเลยนะคะ หลังจากที่นำของขึ้นไปบริจาคให้กับเด็กบนดอยแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดังในโลกโซเชียลขณะที่ว่า Twitter ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้คนดังของเราวันนี้หลายท่านก็คงจะรู้จักแล้ว เธอก็คือพิมรี่พายนะคะ พิมรี่พายนี้เป็น คนขายของออนไลน์นะคะ หรือว่าเรียกว่าแม่ค้าออนไลน์ ก็คือเธอขายสารพัดอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากคนหนึ่งในการขายของออนไลน์ ด้วยลักษณะ บุคลิกภาพแบบของเธอนะคะ ทีนี้ถามว่าปกติเธอก็ดังอยู่แล้วเนี่ยแหละนะคะ แต่ตอนนี้ เรื่องราวของเธอเนี่ยมันดังมากขึ้น มีคนรู้จักมากขึ้น หรือว่ามีการนำสิ่งที่เธอทำเนี่ยมาใช้โยงกับเรื่องอื่นๆมากขึ้น นั่นก็คือนะคะ เธอได้ ใช้เงินส่วนตัวชัดเจนนะใช้เงินส่วนตัว เธอไม่ได้ขอรับบริจาคกับใคร เหมือนกับที่ฌอนบูรณะหิรัญทำหรือคนอื่นๆทำที่ขอรับบริจาคแล้วก็เอาไปทำนู่นทำนี่ เธอใช้เงินที่เธอขายของได้กำไรของเธอหรือจะเป็นทุนของเธอก็แล้วแต่ แล้วเธอก็อยากที่จะให้นะคะเพราะฉะนั้นการให้ของเธอก็คือการนำโซลาร์เซลล์นะคะขึ้นไปบนดอยที่บ้านแม่เกิบอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งบ้านแม่เกิบเนี้ยมันจะอยู่ห่างจากเชียงใหม่ประมาณ300กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้300กิโลเมตรขึ้นไปบนเขานี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ก็คือยากนะคะ <coughs> สิ่งที่เธอนำไปให้นอกเหนือจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ยังมีทีวี ยังมีของใช้สำหรับเด็กๆ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ อุปกรณ์เมล็ดพันธุ์ในการปลูกผักอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เธอก็นำไปจัดให้ในลักษณะที่เป็นของขวัญวันเด็กนะคะ ไปจัดเหมือนกับกิจกรรมวันเด็กบนดอยอันนี้ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เธอทำนี้นะคะ ก็ออกมาเป็น กระแส ที่พูดกันในโลกโซเชียลนะคะ กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเธอทำดีนะคะเพราะว่าเธอเอาของไปให้เด็ก เธอทำตามที่เธออยากทำแล้วก็มันก็เกิดผลดีถูกไหมฮะ แต่เธอทำคลิปออกมาคลิปหนึ่งนะคะแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางไม่ดีนะคะ ส่วนพวกที่ออกมาพูดในทางไม่ดีก็คือบอกว่าเธอสร้างภาพ เธอต้องการเอาหน้า บางคนถึงขนาดพูดในทำนองว่าเธอก็เป็นเพียงแค่ชนชั้นกลางที่ต้องการจะสร้างฝันให้กับคนชั้นล่างนะคะก็คือคิดว่าเด็กบนดอยเนี่ยเป็นพวกคนชั้นล่างนะคะแล้วเธอก็ทำลักษณะเดียวกันก็คือมันก็ไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นการสร้างฝัน และเธอเองก็พูดถึงเธอถามเด็กนะคะว่ามีความฝันว่าอยากจะเป็นอะไร มีความฝันเกี่ยวกับอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ คือเด็กก็ไม่รู้ว่าไอ้ความฝันเนี่ยมันคืออะไร ความฝันมันไม่ใช่ว่ามันคือนอนแล้วฝัน คำว่าความฝันในที่นี้หมายถึงความคาดหวังในอนาคตอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรซึ่งพิมรี่พายก็บอกนะคะว่าครูที่โรงเรียนนั้นบอกว่าเด็กเนี่ยไม่มีความฝันหรอกเพราะว่าก็เรียนได้แค่มัธยมต้นนะคะหรือว่าชั้นประถมส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ไปไหนก็คืออยู่ในนั้นแหละนะคะแล้วก็คนส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนี่ย ก็เรียกว่ามีอาชีพเหมือนกับหาเช้ากินค่ำไปหรือมีอาชีพที่ทำไปแบบนั้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย บางกระแสก็ออกมาต่อว่าในทำนองที่ว่าก็เขาเป็นชาวไร่ชาวดอยทำไมถึงเขาถึงจะไม่มีปัญญาในการที่จะปลูกผักปลูกอะไรกินทำไมพิมรี่พายถึงจะต้องเอาเมล็ดพันธุ์หรือเอาพืชผักเอากระบะเอาเรียกว่าไปทำให้เขา อันนี้ เราลองมาวิเคราะห์ดูนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันคืออะไร อันที่หนึ่งก็คือพิมรี่พายก็เป็นแต่เพียงคนคนหนึ่งที่อยากจะทำตามที่เธอคิดว่า มันน่าทำ นะคะแล้วก็เงินกูนะเงินของกูกูอยากจะทำแบบเนี้ยนะคะแต่เธอก็ออกมาขอโทษหน่วยงานว่าเธอไม่ได้ปรึกษาแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้หน่วยงานทราบนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปหน่วยงานเนี่ยอยากทราบมากเลยว่าใครจะไปใครจะมาตอนนี้หน่วยงานปิดการรับบริจาคไปแล้ว ซึ่งจริงๆก็อาจจะดี นะหลังจากมีเหตุเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องของพิมรี่พายทำให้คนมองกลับกันอีก นะคะว่า ทำไมหน่วยงานไม่ทำอะไร นะ ทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนั้นไม่ทำอะไร คุณศรีสุวรรณจันยาก็ออกมาพูดเหมือนกับว่าทำไมหน่วยงานไม่ทำอะไรบอกว่าไม่ได้ว่า พิมรี่พายแต่ความจริงแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ออกมาพูดในลักษณะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยกำลังมองว่าทำไมหน่วยงานไม่ทำอะไร ทีนี้ก็ออกมามีเสียงอีกว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านใหม่ น่าจะสัก 6-7 นี่เขาพูดเองนะคะคุณศรีสุวรรณเขาพูดเอง 6-7 ปี เพราะฉะนั้นการพัฒนามันก็ยังไปไม่ถึงแล้วก็เนื่องจากความใหม่ หน่วยงานก็เลยยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรหรือยังไม่ได้เข้าไปทำอะไรโอ้ 6-7 ปีนี้มันไม่น้อยนะคะ แล้วแถมบอกว่าเข้าไปบุกรุกที่ดิน 6-7 ปีให้คนเข้าไปบุกรุกที่ดินของป่าสงวน โอ้นี่แปลว่าอะไร แปลว่า มันนานเนอะมันไม่ใช่ 6-7 เดือนนะ 6-7 ปีที่เขาไปตั้งเป็นหมู่บ้านแล้วเนี่ยแล้วใครไปตั้งเป็นหมู่บ้านให้เขาถ้าไม่ใช่หน่วยงาน ในที่สุดแล้วมาบอกว่าเขาไปตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนอ่ะก็หน่วยงานตั้งชื่อหมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้านแม่เกิบแล้วตกลงไปตั้งอยู่ในป่าเขตป่าสงวนแล้วเป็นไงเขาทำความผิดเหรอนะคะตรงนี้เห็นหรือเปล่า พอมันมีคนมาทำอะไรอะไรกันเข้าก็เลยมาเกิดเรื่องที่เป็น ข้อสังเกตขึ้นมาว่าทำไมใครไม่ทำอะไรนะคะ ในหน่วยงานของอำเภออมก๋อยเองก็ออกมาบอกอย่างที่ดิฉันว่านี้ก็คือปิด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 รับบริจาคเพราะว่าอะไร ไม่แน่ใจ ว่าเกรงว่าคนจะเข้าไป รู้อะไรมากขึ้นเหรอคนจะเข้าไปพัฒนาดีขึ้นเหรอ แล้วทำให้มีความรู้สึกว่าหน่วยงานหย่อนยานหรือยังไงก็เลยไม่ต้องการให้มีคนเข้าไปบริจาคไม่ต้องการให้คนเข้าไปพัฒนา ไม่มีการต้องการให้คนนำเงินไปให้อย่างนั้นเหรอนะคะอันนี้ก็เป็นแง่คิดเห็นไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยพอมันถูกเปิดเผยขึ้นมาไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม และมันเกิดเหมือนกับอาจจะเป็นดิฉันก็ไม่ได้ว่าเขานะ อาจจะเป็นทำนอง วัวสันหลังหวะ หรืออาจจะเป็นทำนองที่ว่าไม่อยาก ให้มันเกิด เหตุการณ์อะไรขึ้นไม่อยากให้มันเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ก็เลยปิดลับ ก็เลยไม่อ้าแขนรับใครๆให้เข้ามาร่วมพัฒนา ซึ่งตรงนี้ถามว่าที่จริงแล้วเนี่ยดิฉันก็คิดนะว่า เราไม่ต้องไปพัฒนาเขาหรอกเพราะว่ารัฐบาลก็พัฒนาอยู่ใช่ไหมโอ้โหงบตั้งเยอะนะแถมกู้มาอีก1 ล้านล้านบาทเนี่ยแสดงว่าต้องมีงบเมื่อมีงบก็ต้องแจกจ่ายไปให้เกิดการพัฒนาสิคะ เพราะฉะนั้นแหมอยากจะเห็นด้วยกับทางอำเภออมก๋อยว่าที่บอกว่าห้ามรับบริจาคเลิกกันแล้วไม่ต้องเขียนอะไรในโซเชียล ดีเหมือนกันนะอยากให้ที่อื่นเขาเป็นก็คือ ไม่ต้องไปรับเงินจากใครไม่ต้องยินดีว่าใครจะมาเข้ามาทำงานหรือว่ามาพัฒนาชุมชนอันนี้หมายถึงเอกชนนะคะให้รัฐบาลจัดเลยค่ะให้รัฐบาลทำเลยค่ะเพราะว่ารัฐบาลท่านได้เงินมา ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ซึ่งประชาชนก็ต้องรับผิดชอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นเงินที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเสียภาษีรายได้เสียภาษีการค้าเสียภาษีที่ดินเสียภาษีบกแตกอะไรทั้งหลายแหละ เมื่อท่านได้เงินพวกนี้มาท่านก็ต้องจัดสรรไปให้มันเกิดความเป็นธรรมและเกิดการพัฒนา นะคะไม่ใช่เอาไปกระจุกกันไว้เพราะฉะนั้นอันนี้มองอย่างแง่ดีเห็นไหมว่า อมก๋อยก็อาจจะทำดี <laughs> ทำให้หลายๆหน่วยงานนะคะ โอเคเราไม่รับบ้างนะคะหรืออาจจะดีตรงที่ว่าอมก๋อยไม่รับไม่เป็นไร นะอำเภอแค่เปิดกว้างเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาร่วมพัฒนาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้มันมีกระแสบางกระแส ที่นักวิชาการออกมาพูดคุยกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานเนี่ยเขาเข้าไปดูแลเขาเข้าไปจัดการนะคะ บาบเดี๋ยวฉันจะให้ดูว่าว่าหน่วยงานที่เข้าไปจัดการเนี่ยมันคืออะไรอย่างไรนะคะหน่วยงานกศน.นะคะนักวิชาการกศน.ก็ออกมาโต้พิมรี่พายว่าให้ข้อมูลบนดอยคลาดเคลื่อนทั้งในเรื่องไฟฟ้าเรื่องไข่เจียวเรื่องปลูกผักจริงๆแล้วเนี่ย มีหน่วยงานที่เข้าไปรองรับและเข้าไปช่วยเหลือ เอ๊ะมันยังไง ตกลงมันมีหน่วยหรือมันไม่มีหน่วยเข้าไปดูแลนะคะเพราะว่าคุณศรีสุวรรณเขาก็บอกว่ามันเป็นหมู่บ้านใหม่เพราะฉะนั้นหน่วยงานก็เลยเข้าไปถึงส่วนกศน.ก็บอกว่าหน่วยงานเข้าไปถึงแล้วก็คุณพิมรี่พายเนี่ยให้ข้อมูลคลาดเคลื่อน นะคะขอโทษทีเถอะ คุณไปอ่านดูแล้วกัน นักวิชาการกศน.ที่โต้มาก็แบบแบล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 ขอโทษทีไม่มีตรงไหนพูดถึงเรื่องที่ว่าเขาให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนแล้วข้อมูลที่มันไม่คลาดไม่เคลื่อนมันเป็นอย่างไรได้แต่ออกมาขอโทษทีนะอันนี้ฉันเป็นนักวิชาการนะแต่ดิฉันพยายามจะเป็นนักวิชาการที่ไม่ใช่นำเข้าสู่บทเรียนแม่ง นะฮะอักโขอยู่แต่เนื้อหาแม่งจิ๊ดเดียว อันนี้คือ นักวิชาการจากกศน.เขาเป็นอย่างนั้นก็คือเขาพูดพร่ำไปว่ามันมีโครงการกระทรวงศึกษาธิการจัดการศึกษาชุมชนมีการยึดหลักไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้โน่นแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายออกมาเป็น4กลุ่มอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้น แต่ขอโทษที ไม่เห็นมีตรงไหนบอกว่าที่คุณพิมรี่พายเขาไปแล้วเขาทำคลิปออกมาแล้วคุณว่ามันคลาดเคลื่อนเนี่ยขอโทษทีมันคลาดเคลื่อนตรงไหนคะ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้พูดถึงอะไรคุณก็พูดถึงแต่ว่าหน่วยงานทำนะหน่วยงานมีนะแต่ไม่ได้บอกซะด้วยซ้ำว่าหน่วยงานของคุณหรือหน่วยงานกศน.หรือมีหน่วยงานไหนอีกร่วมกับกศน.ที่ไปทำที่แม่เกิด เขาต้องการรู้ตรงนี้คนก็ต้องการรู้ตรงนี้แต่คุณไม่ได้พูดถึงคุณแค่ออกมาเหมือนกับว่า มาชี้แจงว่าจริงๆแล้วหน่วยงานทำนะมันมีหน่วยงานนะ แต่ถามว่าหน่วยงานทำอะไรมันไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งของนักวิชาการที่ มันมีหลักการและเหตุผลมากนะคะ เราเจอนักวิชาการเยอะมากแม่งหลักการและเหตุผลเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นปัญหากับสังคมเช่นกันที่ว่าทำไมเรื่องหลายๆเรื่องมันจึงไม่พัฒนาเพราะมันมาจากนักวิชาการที่ แม่งมีหลักการและเหตุผลเยอะแต่การกระทำน้อยเดี๋ยวไม่ได้ว่าคุณนะอย่ามานะดิฉันพูดถึง in general ทั่วๆไปนะอ่ะทีนี้บางคน อยู่อีกกลุ่มหนึ่งก็นำเรื่องนี้มาแซะ สังคมเขาบอกอย่างนั้นข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็คือกลุ่ม3นิ้วมีคนออกมาแซะว่ากลุ่ม3นิ้ว ดิฉันสี นะคะกลุ่ม3นิ้วเนี่ยนำมาแซะพระเจ้าอยู่หัวนำมาพูดพาดพิงถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และพูดถึงมีพระเจ้าอยู่หัวก็ทำโครงการพระราชดำริถูกไหมคะ ซึ่งโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็มีทั้งหมด 4,877 โครงการก็ทำมาตั้งแต่ไหนๆนั่นแหละแล้วก็เลยมีคนเอามาพูดว่า มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงมันจะไม่เจริญได้ยังไงในเมื่อมีโครงการพระราชดำริ อันนี้ดิฉันก็ไม่เข้าข้างในหลวงแล้วก็ไม่ได้ว่าในหลวงนะคะดิฉันไม่มีสิทธิ์เป็นอย่างนั้นแต่ดิฉันกำลังจะชี้แจงว่า อันที่หนึ่งก็คือโครงการพระราชดำรินั้นก็ทำเป็นจุดๆไปเป็นโครงการที่ใช้เงินของรัฐบาลชัดเจนนะคะใช้เงินของรัฐบาล นะคะแต่พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริแล้วก็มีการคนเนี่ยคนก็ไปทำงานนะคะ ทั้งหมดของโครงการนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงที่เจริญมากก็ตอนที่ พระเจ้าอยู่หัวท่านยังมีพระชนชีพอยู่ พบว่าหลังจากที่พระองค์เสด็จสวรรคตแล้วโครงการก็ซาไปหน่อยหนึ่งนะคะดิฉัน เช็คมานานแล้วนะคะว่าเหมือนกับโครงการซาไปสักประมาณปี58ตอนนี้เพิ่งมีรายงานปี62ขึ้นมาให้เห็นนะคะคือก่อนหน้านี้เช็คมาแล้วเพราะว่าอยากจะรู้เรื่องของโครงการพระราชดำริด้วยเช่นกันว่าเป็นยังไงไปยังไงนะคะก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่า ซบเซาไปหน่อยนะแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า บางคนก็ออกมาพูดโครงการพระราชดำริที่เกี่ยวกับ ดอยทั้งหลายแล้วก็เผอิญมันก็มีการมีแป้งมีอะไรเนี่ยนะคะมีผงชูรสก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดอยด้วยมันก็เลยแบบไปกันใหญ่นะคะแต่ทั้งนี้ดิฉันก็ไม่วิจารณ์ในเรื่องนั้นนะให้ไปหาข้อมูลกันเองนะคะอ่ะ ทีนี้ คนที่ไม่พอใจรัฐบาล ส่วนนี้หรืออาจจะไม่ รู้สึกดีกับสถาบันก็นำเรื่องของคุณพิมรี่พายมาพูดในทางที่เปรียบเทียบในทางที่เหมือนกับ ให้วิเคราะห์ ซึ่งดิฉันก็ไม่ได้ไปว่าเขานะคะว่าเขาทำไม่ถูก คือคนเราเนี่ยมันต้องการจะวิเคราะห์อะไรมันก็ต้องหาปมหาจุดขึ้นมาถูกป่ะ มันถึงจะเอามาพูดได้ นะถ้าเกิดเขาไม่เอาเรื่องของคุณพิมรี่พายมาแล้วก็มาพูด มันก็ไม่ใช่เขาสินะฮะเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งที่อยากจะเชียร์อยากจะส่งเสริมสนับสนุนหรืออยากจะจงรักภักดีคุณก็เอาเรื่องของพิมรี่พายกับเรื่องที่เขากระแสนี้มาพูดอีกเหมือนกันว่ามันไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะคะ เห็นไหมคะคุณก็จับประเด็นเข้ามาและคุณก็จับจุดมาพูดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องที่มันดังๆอยู่ในเรื่องที่มันเป็นกระแสเนี่ยแล้วในเรื่องที่มันจะอภิปรายวิจารณ์อะไรไปได้เนี่ยคุณทั้งสองฝ่ายก็เอามาพูดนั่นแหละ นะอย่าไปโทษฝ่ายอื่นเขาเลยนะคะ ก็มีคนบางคนนะออกมาพูดในลักษณะที่ว่า ไอ้คนที่มันไม่ทำอะไรเลยเนี่ย <coughs> ได้แต่ว่ารัฐบาลเนี่ย แม่งน่าจะเรียกมันว่าอะไรดี นะคะเหมือนกับไอ้พวกต่ำตม พวกอาจมนะฮะ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งว่า ไอ้คนที่แม่งไม่ได้ทำอะไรเลย แถมแม่งมาว่าคนที่ว่ารัฐบาลอีกเนี่ย เราควรจะเรียกแม่งว่าอะไรดี นะคะควรจะจัดมันอยู่ในกลุ่มพวกอะไรดีนะคะ อันนี้ก็คือ เห็นไหมคะ คนบางคนก็บอกว่า พิมรี่พายนี้สร้างภาพ ก็ ช่วยไม่ได้ เขาทำสิ่งที่เขาจะต้องสร้างภาพ คุณหากินออนไลน์คุณไม่สร้างภาพ ถามว่าการสร้างภาพเขาหนักหัวใครไหม ปัญหาก็ไม่ได้หนักหัวใคร เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่เขาสร้างภาพเขาเอาเงินของเขาไปเขาลงทุนในการสร้างภาพของเขามันไม่ได้หนักหัวใครมันไม่ได้หนักเงินในกระเป๋าใครและมันเป็นสิ่งที่เขาทำดี นะฮะ มันก็ช่วยไม่ได้ คุณจะมาบอกว่าเขาไม่ควรจะทำแบบนั้นเขาทำข้อมูลคลาดเคลื่อนขอโทษทีค่ะเขาสร้างภาพให้ตัวเขาเองทำไมเขาจะต้องพูดอะไรหรือ ให้ไปหาข้อมูลอะไรของรัฐบาลมาทั้งกระปึกเพื่อที่จะพูดอะไรคะพูดว่าจริงๆรัฐบาลก็ทำมาแล้วดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ดิฉันก็อยากจะทำเสริม มันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาไหม มันไม่ใช่หน้าที่เขานะคะ หน้าที่เขาเงินเขาอาชีพเขาคือการสร้างภาพของเขาส่วนใครจะไปสร้างภาพให้รัฐบาลก็ทำไปเถอะคะ นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาว่าเขาหรอกคุณอยากจะสร้างภาพให้รัฐบาลคุณก็ทำไปคุณอยากจะสร้างภาพให้สถาบันคุณก็ทำไปนะฮะเขาก็ทำอาชีพของเขาลงทุนของตัวเขาเองเขาก็สร้างภาพให้กับตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้เราก็ต้องมองด้วยกันทุกฝ่ายนะคะอันนี้ดิฉันก็มองอย่างนั้นนะนะคะวันนี้เรื่องของพิมรี่พายก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe ค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ